แต่ว่ามันจะมีพอร์ตที่ผมคิดว่ามันจะมีนัยยะที่ฟื้นตัว Q2 เนี่ยก็คือพวกพอร์ตยุโรปเพราะมันเป็น High Season ฉะนั้นเนี่ย
อืม
Q2 เนี่ยเราน่าจะไปโฟกัสที่หุ้นที่มี exposure ในยุโรปก็คือการฟื้นตัวเนี่ยค่อยๆดีขึ้นดีกว่านะครับอย่าคาดหวังว่ามันจะเร็วนะครับกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยมันจะค่อยๆไปหุ้นกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยมันจะเป็นลักษณะว่า
ครับ
เมื่อไหร่ที่ตลาดดีมี expectation เยอะๆราคาหุ้นมันจะ perform นะครับเช่นช่วงนี้
อืม ไตรมาส2นะครับจะเป็นยังไงครับมีโอกาสจะเป็นโมเมนตัมฟื้นต่อเนื่องไหมคุณอ๋องมองภาพยังไงสำหรับธีมท่องเที่ยวไตรมาส2ขอ outlook ด้วยครับ
ครับก็ถ้าเป็นพอร์ตอะไรที่เกี่ยวกับเมืองไทยเนี่ยเราจะเห็นว่าการฟื้นตัวของ domestic เนี่ยก็น่าจะ continue ต่อเนื่องเพราะสงกรานต์เนี่ยก็ไปเที่ยวกันเยอะนะครับแล้วก็ต่างชาติก็ทยอยเข้ามาเนี่ยมากกว่าเดิมฉะนั้นผมคิดว่าพอร์ตเมืองไทยอ่ะถึงแม้มันจะเป็น low season นะครับ Q2 เนี่ย ปกติ high season ของเมืองไทยคือ1กับ4 Q2 เนี่ยเป็น
อืม
low ผมคิดว่ามันจะยังเลี้ยงตัวเองต่อได้ก็คือค่อนข้างที่จะมีการฟื้นตัวแต่แบบอาจจะยังไม่ชัดเจนมากเพราะไม่ใช่ high season นะครับ
อืม
แต่ว่ามันจะมีพอร์ตที่ผมคิดว่ามันจะมีนัยยะที่ฟื้นตัว Q2 เนี่ยก็คือพวกพอร์ตยุโรปเพราะมันเป็น high season ฉะนั้นเนี่ย
อืม
Q2 เนี่ยเราน่าจะไปโฟกัสที่หุ้นที่มี exposure ในยุโรปก็คือ MINT หรือ SHR ก็ได้นะครับที่มี ที่ยุโรปพวกเนี้ย น่าจะเข้าหน้า high season แล้วก็เป็น high season รอบที่น่าจะดี นะครับการขึ้นค่าห้องเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นได้ชัดเจนเพราะมันมีทรายที่แบบขึ้นค่าห้อง ก่อนหน้านี้มาตั้งแต่ปีที่แล้ว Q2 ปีนี้น่าจะขึ้นค่าห้อง occupancy ดีนะครับผม expect ว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับช่วง Q2
ต้องมีดอกจันไว้ไหมด้วยไหมว่า สงครามรัสเซียยูเครนต้องไม่ลุกลามบานปลายต้องไม่ขยายตัวเยอะๆต้องมีดอกจันเรื่องนี้ไว้ด้วยไหมครับคุณอ๋อง
โอเคผมว่ามีดอกจันนะครับเพราะว่าประเด็นนี้มันยังตอบชัดเจนมากไม่ได้แต่เบื้องต้นเนี่ยผมคิดว่าไม่มีแล้วกันแต่ว่าดอกจันไว้ดีกว่านะครับเพื่อความปลอดภัยนะฮะ
อืม นะครับ นี่คือ Outlook นะนี่คือ Outlook นะไตรมาส2ครบยังครบยัง นะ
คร่าวๆผมว่าประมาณนี้คืออาจจะยังไม่ได้ การฟื้นตัวเนี่ยค่อยๆดีขึ้นดีกว่านะครับอย่าคาดหวังว่ามันจะเร็วนะครับกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยมันจะค่อยๆไปผมว่า
ครับ
ครึ่งปีหลังเนี่ยเป็นอะไรที่ลุ้นได้มากกว่า นะครับรอครึ่งปีหลังดีกว่า
แต่คุณอ๋องก็รู้ใช่ไหมว่าราคาหุ้นเนี่ยนะ ใจมันไปก่อนตัวแล้วใช่ไหม
ถูกต้องใช่ครับ
<laughs> ราคาในกระดานมันไปแล้ว <laughs> แล้วก็รอว่าเองงบนะผลประกอบการจริงจะตามมาได้ไหมจะตามมาทันไหมนะครับ นะก่อนจะนำไปสู่3หุ้นเด่น
ใช่ครับ
ในธีมท่องเที่ยวจากคุณอ๋องคุณธีรพลอุดมเวศจาก FSSIA นะครับ คุณอ๋องว่าราคาหุ้นในธีมท่องเที่ยวซึ่งมันนำ <laughs> มันนำอีเวนต์มาก่อนแล้วเนี่ย จะมีโอกาสโดย Sell on Fact แล้วย่อก่อนจะขึ้นต่อไหมมีโอกาสไหมครับคุณอ๋อง
โอเคผมเคยคอมเมนต์เรื่องราคาหุ้นกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยมาตั้งแต่รอบที่แล้วละนะครับผมก็จะคอมเมนต์คล้ายเดิมว่าหุ้นกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยมันจะเป็นลักษณะว่า เมื่อไหร่ที่ตลาดดีมี expectation เยอะๆราคาหุ้นมันจะ perform นะครับเช่นช่วงนี้นะครับแต่อย่างช่วงที่แล้วที่คุณยุทธนาเชิญผมมาเนี่ยช่วงนั้นเจอ สงครามรัสเซียยูเครนราคาหุ้นเนี่ยโอ้โหไม่ดีเลยตอนนั้นนะครับแล้วผมก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นจังหวะซื้อถ้าซื้อช่วงนั้นนะผมเข้าใจว่าทุกคนน่าจะ enjoy ผมก็คิดว่าต่อจากนี้มันจะเป็นอย่างนั้นนะครับคือมันจะลักษณะ sideway up แต่ว่าระหว่างทางเนี่ย วันไหนที่ตลาดไม่ดีโดนแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับกลุ่ม tourism เนี่ยนะครับมันจะมีจังหวะอย่างนี้เกิดขึ้นมันจะมีข่าวร้ายมาแซมๆระหว่างทางไปเรื่อยๆนั้นผมคิดว่า มันจะมี correct แน่นอนนะเพราะว่าราคาตรงนี้ต้องยอมรับว่าหุ้นกลุ่มท่องเที่ยวทุกตัวเนี่ย ไปเล่น valuation ปี 2023 หมดเลยคือไม่มีใครเล่น 22 เลย 22 เนี่ยเล่นไม่ได้ฉะนั้นมันคือ pricing ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณแบบปีหน้าเราเล่นกันไปปีหน้าละนะครับซึ่งเล่นล่วงหน้าไปพอสมควรฉะนั้นเนี่ยระหว่างทางถ้ามันมีข่าวร้ายอะไรมาเนี่ยผมว่าโดน take profit เนี่ย มีแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงเลยครับ
ถ้าย่อ ถ้า correction มาเป็นจังหวะในการทยอยเข้าเก็บอย่างนั้นหรือเปล่าคุณอ๋อง
แต่ถ้าย่อมาเนี่ยอย่างที่ผมเคยเรียนว่าจะเป็นจังหวะเข้าเก็บเสมอนะครับเพราะว่าภาพใหญ่ๆเนี่ยถ้ามองไปถึงปีหน้าเนี่ยมันคือ การฟื้นตัวที่กลับไปสู่ pre covid ฉะนั้นเนี่ยทุกการย่อเนี่ยผมว่ามันก็จะมี upside เกิดขึ้นนะครับผมว่าภาพจะเป็นประมาณนี้นะ
ครับเอาละครับคุณอ๋องครับมาดูกันหน่อยว่าถ้าถามหุ้นเด่นในธีมท่องเที่ยว คุณอ๋องใช้เกณฑ์ไหนมาสกรีน3หุ้นเด่นมาฝากกับเราในวันนี้ครับคุณอ๋องครับ
ก็ เบื้องต้นเราก็จะหาตัวที่มันยังมี upside ให้ อยู่ระดับหนึ่งนะครับยังมี upside อยู่แล้วก็ story เนี่ยก็คือว่า support นะครับ valuation support กำไรการฟื้นตัวน่าจะมีโมเมนตัมที่ดีเบื้องต้นน่าจะประมาณนี้นะครับ
นะครับมี upside แล้วก็มี story มีลุ้นการฟื้นตัวที่ดีนะครับ